เอาเลยครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่อยู่ในเกม Roblox แล้ว map ที่พี่มาเล่นในวันนี้ก็คือ Squid Game นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายแล้วกันนะ เข้าไปก่อนนะผม ตอนนี้ห้องมันเริ่มมันมันจะเริ่มแล้วนะครับผม ก็เกมนี้ก็ถ้าใครได้ดูซีรีส์ Squid Game ก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นไงนะครับ ซึ่งมันจะมีไอเด็กคนนั้นน่ะร้อง A E I O U ใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งไปให้สุดทางนะผมนะ ถ้า A E I O U จบปุ๊บเราต้องหยุดนะครับ ถ้าเราไม่หยุดเราจะโดนยิงนะครับผม มาเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับ ไป เตรียมพร้อม เตรียมวิ่ง เราต้องวิ่งไปถึงตรงนู้นนะผมนะ ซึ่งมีเวลาจำกัดด้วยนะผมนะ โอเค ไป ฉันพร้อมแล้ว เยอะ เยอะ เฮ้ย เยอะ อึบหยุด โอ้โห นั่นไง เห็นไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นนะผมนะ โอ้โห อึบหยุด เรียบร้อย โอ้โห ตายกันละนาว ไอ้อึบ เออหยุด เฮ้ย อืม ไม่แดกกูหรอก เฮ้ย อึบหยุด โอ้ย เน็ตโต easy easy หยุด อืม เร็วเร็วเริ่มเร็วเริ่มเร็ว เฮ้ยหยุดอีไม่ได้กินกูหรอก อ้าวคนหน้าตายไปแล้ว เย้ยไม่นะ เฮ้ยเย้ยถึงแล้วเอ้ยไม่เอ้ยไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ยอือหืออย่ามาตายตรงนี้ไม่ได้ ไปเลยเร็วเร็วชู เรียบร้อยครับผมนะเย้รอดแล้วโว้ รอดแล้วจ้าโอ้โห easy ว่ะ มาดูกันครับมาลุ้นกันว่าคนเขาจะมาถึงเออเรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ <laughs> มันเร็วมากอะ เวลาน้อยน้อยมันแล้วมันจะเร็วขึ้นเหรอโอ้โห คนนี้พิมพ์ easy เลยโอ้โหขนาดนั้นเลยนะน้อง โอ้โห ตูรอดแล้ว ค่อนข้างอินอยู่ว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะผมนะก็เลยมาเล่นนะครับเห็น Roblox มี map นี้อยู่ด้วยนะครับแต่ map นี้จริงๆมันชื่อว่า Fish Fish Game นะผม Fish Game นะครับ <laughs> ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชื่อ Fish Game นี่มันหมายถึงอะไรนะครับ ไหนขอขอดูใต้กระโปรงน้องหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรจังไรเลยกู โอเคครับผมก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะเล่นง่ายๆนะผมนะไม่ยากเท่าไหร่ไม่โหดเหมือนเหมือนแบบเหมือนใน เหมือนในหนังนะผมนะโอเคครับก็สำหรับนี้พี่ไปแล้วผมนะไม่มีอะไรมากสำหรับเกมนี้นะครับผมบ๊ายบาย เจอกันครับ